สวัสดีครับผม เอซ่าตาลิบันฮะวันนี้จะมารีวิว S พันฮะสองพันสิบเจ็ดฮะ ของคุณฟุกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยฮะ
เรามาดูดูกันเลยนะครับ
นี่ครับ S พันหนึ่งครับ
S พันตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมซื้อมาในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ นี่ยังยังไม่รวมของแต่งนะครับ
ดู
รุ่นล่าสุดเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
ครับ
เรามาดูของแต่งกันเลยนะครับ
ครับดูของแต่งกันนะครับไปครับ
ของแต่งล่าสุดนี่เป็นยาเป็นล้อของ MotoGP นะครับ
MotoGP นะฮะ
ล้อ Marchesini ครับ
อันนี้ ของมาเชซินี่นะ
ยางนี่เป็น Pirelli ครับ
นะ Pirelli นะอย่างนี้นะ Pirelli
Pirelli ปั๊มนี่เป็นปั๊ม
ปั๊มสายต้องหมดเหรอครับ
ปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มอะไรนะ
อะไรก็ปั๊ม
ด้วงด้วง เอช พี ครับ ตัวนี้เป็น
อืมของนี่ฮะ
เป็น Brembo ตัวเอช
ดวงเอช พี ฮะ
พี นะครับ เป็นเป็นไม่มีสายครับ
อ๋อ นี่ครับของ S พันนะครับ
ไม่มีสายนะครับ ต่อไป
โหดูหลังกันนะครับช่วงหลังกันนะครับ
ไปดูไปดู
ช่วงหลังช่วงหลัง
ข้างหลังกันบ้างนะฮะ
ล้อนี่ก็ล้อ Marchesini นะครับ
รอมาเชสเหมือนกันนะฮะ
ยางนี่แหละครับ
ยางก็ Pirelli slick ครับ
ยังอ๋อเหมือนกันเลยนะเหมือนข้างหน้าเลยนะ
อ๋อ ครับเหมือนกันครับ
ไม่ทราบว่าถังน้ำมันไม่มี
แล้วโซ่นี่อะไรครับเนี่ย
รุ่นนี้ไม่มีถังน้ำมันมาเติมเติมน้ำมันยังไงครับ
โซ่โซ่ของ อาร์ เค ครับ
อ๋อนี่
เป็นเป็นเป็นโซ่ทอง
นี่นะ ดูนี่นะโซ่ของ อาร์ เค นะดูอะ
โซ่ทองครับโซ่ทอง
ฮะ
อาร์ เค
โซ่ทอง อาร์ เค นะดูสองงานไม่ได้เดี๋ยวมันกลายเป็นสีน้ำตาลนะฮะ
เวลาเติมมันเติมยังไงครับถังไม่เห็น
ปิดปิดป้ายปิดป้ายเดี๋ยวจะโดน
ปิด
มีถังเลย
จะโดนจะโดนแบน
มานะฮะ ดูดูดู
มาดูทางชุดท่อไอเสียนะครับ
ดูช่อไอเถียนนะครับ
ท่อไอเสียนี่เป็น
นี่ฮะ
เป็นท่อฮุรุฮิมานะครับ ฮุรุฮิมา
หิมะหืมทอด
สั่งมาจากเกาหลีครับ
โอ้โหเกาหลีครับ
คือตัวเนี้ยตัวสองพัน
เพิ่ง
สองพันสิบเจ็ดที่ฟุกขับเนี่ย มันจะไม่มีตัวยึดครับ
อ๋อ
มันเราต้องซื้อตัวยึดมา
ตัวยึดตัวยึดเท่าไหร่ครับตัวยึด
อ๋อ
นี่ก็ตัวยึดอะ
เนี่ย
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะสองหมื่นนะครับ
โอ้โหตัวยึดเขาแพงมากอะ
อ๋อ
เดี๋ยว
แล้วนี่ แล้วปลาย
เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟัง
ตัวเดียวนะครับ
นี่เท่าไหร่ครับ
ที่หลังนะครับ
ตัวเดียวนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมบอก
ล้อล้อนี่คู่หนึ่งสองล้านครับ
สองล้านนะโหรอขึ้นคู่หนึ่งสองล้าน
แล้วเบรกหลังนี่อะไรครับเนี่ย
เบรกหลังเป็นด้วงโดเรมอนนะครับ
นี่เดินโดเรมอนฮะเบรกหลังผมจะถ่ายให้ดูนะฮะ
ใช่เป็นโดเรมอนตัว
ดูนะ
เอ็ม โฟร์ ครับ
เดี๋ยว
เป็น
อ๋อ
ไอ้พวกทอดนี่เดี๋ยวสตาร์ท
ของ เอ็มโฟร์ นะครับ
แล้วปลาย
ให้ฟังที่หลัง
ปลาย
นี่อะไรครับ
โอ้ดูดูดูปลายครับ
ปลายไทเทเนียมครับ
ไทเทเนียมนะฮะสั่งตรงจากเบลเยียมนะครับ
นี่ครับ full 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 system ครับ
ตัวนี้ ดูว่า full system นะ
full ไทเทเนียมร้อนครับ
นี่ฮะ
ร้อน
ธรรมดานะครับ
เครื่องยนต์เนี่ย อย่างที่รู้กันแล้วว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นสี่สูบ
โหสี่สูบอะรู้อะ
ใช่สี่สูบ
ใช่อะ S พันต้องสี่สูบอยู่แล้ว
มันยัดเข้าไปดิ
แล้วก็ทำท่อรถตัวนี้ผมทำท่อกองกล่อง แต่ท่อกองคืออย่างนี้ครับกองอยู่อย่างนี้
อ๋อหมกใช่ไหมครับ
แต่กล่องกล่องใต้เบาะครับ
กล่องกล่องต้องเปิด
ดู
ลง
กล่องครับ
ดูครับ
ลงลงสนามมา หลายสนามนะครับ
ดูดูดูช่วงหน้านะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวครับ
ช่วงตัวข้างบนนี่เป็นประกับของลิซูมาครับ
ดูดูดูแถบวัดความเร็วนะฮะดูนะฮะ
มาดูทิปกันบ้างครับ
อืม ดูทิปฮะ
เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังดูท่อที่หลังครับ
คนสตาร์ท โชว์นะครับ
อันนี้อันนี้ทิป A แล้วก็ผมตัวนี้นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวนี่
อ๋อ นี่นะฮะ
ไฟเลี้ยวเป็นของ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ
เดี๋ยวไฟเลี้ยวนะครับ
แต่แต่นี่ของของอะไรไม่รู้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ประมาณห้าพันแต่นี่ห้าพัน
โอ้โห เสียงแน่นมากครับ เสียงแน่นมากเตอะ
ต้องต้องลองสตาร์ทครับ ลองสตาร์ทแล้วเปิดใต้เบาะดูว่าใส่
ขอขอขอดู
กล่อง
กล่องอะไรครับ
กล่องนะครับ ขอดูกล่องนะครับ
กล่อง
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผม
กล่อง
ผู้ดูแลครับ
ตอนนี้ครับรถวิ่งผ่าน
กล่องเป็นกล่องของ
เนื้อกล่องอะ
ไอ จิกาโร่ครับ
จิกาโร่ฮะ
จิกาโร่
กล่องนี้ครับตัวเดียวครับ จิกาโร่นะครับตัวนี้อื
ตัวนี้อยู่ หมื่นเก้าครับ
โอ้โหแพงมากเลยของคุณบุ๊กนี่เขาลงทุนเนี่ย
แพงครับพร้อมพร้อมจูนนะครับ ขึ้นจูนไดโน่ด้วย
ดูดูนะครับ นี่ฮะกล่องตัวเดียวนะหมื่นห้านะ
ท่านผู้ชมจะฟังเสียงท่อครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดท้ายนะครับ
ขอดูตะกร้านะครับตะกร้าตะกร้าของคุณนี่เป็นของอะไรครับเนี่ย
ตะกร้านี้เป็นของเดิมติดรถมาเลยครับ
อ๋อเป็นของเดิมติดรถมาเลย
ใช่ แล้วมาดูน็อตไทเทมั่ง
น็อตเทนะฮะ
น็อตน็อตไทเทแข้งเครื่องครับ
นี่แทงแทงเครื่องอะ
คือรถคันนี้ส่วนมากผมจะเน้นเป็นน็อตไทเทของ บอลวิวครับ
อย่าอยู่ไกลเอสไอ้สัตว์เอ้ยอันเดี๋ยวเราห่าง
เบาวิว ของเบาวิวนะครับน็อตไทเทส่วนนี้
อันนี้เป็นเป็นโบครับ
นี่ฮะโบนะฮะ ระบบควบคุมฮะอันนี้
ใช่ครับ คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน คือ คือสองพันสิบเจ็ดเนี่ย คือถ้าเราขี่มาสักความเร็วประมาณหกสิบใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วกดบูทเนี่ย มันจะแบบพุ่งเลยครับ คือข้อดีมันอย่างนี้ แต่คือข้อเสียคือโบะเนี่ยมันมา
เป็นส่วนประกอบนะครับ
ใช่
จริงๆก็ต้องลงน็อตนะฮะ
เนี่ยมันมัน
แล้วแล้วคือถ้าจะยืนยก